สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องนะครับซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าผักกาดหอมคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับวันที่ 24 เดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2567 นะครับ ให้ชื่อว่าตายหมู่ ไปกับดิจิทัลวอลเล็ต เนื้อหาใจความผักกาดหอมเริ่มต้นบอกว่าในที่สุดเนี่ยนะครับในที่สุดมันก็มีความชัดเจนปรากฏขึ้นมา ก็ต้องถือว่าเป็นความรับผิดร่วมกันของคณะรัฐมนตรีโดยที่ มิอาจมีใครจะปฏิเสธในภายหลังได้เลยนะครับว่าไม่มีส่วนรับรู้กับนโยบายแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตให้กับประชาชนหัวละ 10,000 บาทด้วยงบประมาณกว่า 500,000 ล้านบาทด้วยกัน เมื่อวานนี้ครับ วันที่ 23 เดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2567 นะครับ นายกเศรษฐาเนี่ยหิ้วแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลมาโชว์ตัวในการแถลงข่าวที่ทำเนียบรัฐบาลครบทุกพรรคเลยนะครับ ภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็มา อนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็มา พีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็มา ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็มา วราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็มา พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็มาด้วยนะครับ คือที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยรับทราบผลการรวบรวมข้อมูลข้อเท็จจริงและความเห็นของคณะทำงานได้เห็นชอบหลักการกรอบโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต ทั้งเรื่องของกลุ่มเป้าหมายที่จะเข้าร่วมโครงการ ทั้งเรื่องของแนวทางเข้าร่วมโครงการของประชาชน ทั้งเรื่องของเงื่อนไขการใช้จ่าย ทั้งเรื่องประเภทสินค้าและก็เรื่องการลงทะเบียนร้านค้า รวมถึงแหล่งเงินในการดำเนินโครงการซึ่งกระทรวงการคลังธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.และก็สำนักงบประมาณเนี่ยจะศึกษารายละเอียดต่อไปนะครับ จะศึกษารายละเอียดต่อไปนะครับ แกนนำพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคเนี่ยรับทราบแล้วแล้วก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันด้วยตามกฎหมายถ้าหากว่านโยบายแจกเงินดิจิตัลเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด เพราะถือว่าลงเรือลำเดียวกันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับฉะนั้นหลังจากนี้ไปเนี่ยนะครับการพูดถึงนโยบายแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตจะไม่อยู่ในความรับผิดชอบของพรรคเพื่อไทยเพียงพรรคเดียวอีกต่อไปแล้วนะครับแต่จะอยู่ในความรู้เห็นของพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคนั่นแหละครับ คือในทางการเมืองเนี่ยนี่มันไม่ใช่นโยบาย เพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ใช่แต่เป็นนโยบายอภิมหาประชานิยมซึ่งต้องใช้เงินกว่า 500,000 ล้านบาทด้วยกัน ในมุมของกฎหมายวันนี้รัฐบาลตกอยู่ในความเสี่ยงเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าที่มาของเงินเนี่ยยังเป็นปัญหาทางกฎหมายว่าทำได้จริงหรือเปล่า แล้วเมื่อร่างพรบงบประมาณรายจ่ายปี 2568 เข้าสู่การพิจารณาของสภาเนี่ย เดี๋ยวคงจะมีการถกเถียงกันอย่างหนักนะครับเรื่องนี้แต่เบื้องต้นรัฐบาลอาจจะทำผิดกฎหมายหลายฉบับรวมทั้งเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญด้วยนะครับ เจตนารมณ์ที่ว่านี่คืออะไร ไปดูมาตรา 162 ซึ่งบัญญัติเอาไว้ว่า คณะรัฐมนตรีที่จะเข้าบริหารราชการแผ่นดินต้องแถลงนโยบายต่อรัฐสภา ซึ่งจะต้องสอดคล้องกับหน้าที่ของรัฐ แนวนโยบายแห่งรัฐ และยุทธศาสตร์ชาติ และต้องชี้แจงแหล่งที่มาของรายได้ที่จะนำมาใช้จ่ายในการดำเนินนโยบายโดยไม่มีการลงมติความไว้วางใจทั้งนี้ภายใน 15 วันนับแต่วันเข้ารับหน้าที่ บัญญัติเอาไว้อย่างนี้แหละครับ ที่มาของเงินในนโยบายแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตรัฐบาล เพิ่งจะชัดเจนมากขึ้นเมื่อวันที่ 10 เมษายนแต่รัฐบาลแถลงนโยบายไปตั้งแต่เดือนกันยายนเมื่อปีที่แล้วนะครับ ความมุ่งหมายและคำอธิบายประกอบรายมาตรา 162 ซึ่งก็คือเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นไปตามหลักการตีความกฎหมายลายลักษณ์อักษร คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เขียนเอาไว้ชัดเจนนะครับว่าป้องกันความพินาศทางเศรษฐกิจที่เป็นผลมาจากนโยบายประชานิยม บอกว่าอย่างนี้ครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 ได้บัญญัติมาตรานี้โดยคงหลักการในการแถลงนโยบายโดยไม่มีการลงมติความไว้วางใจเช่นเดียวกับที่เคยบัญญัติเอาไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับก่อน แต่ได้มีการกำหนดเงื่อนไขว่าแนวนโยบายที่จะแถลงต่อรัฐสภาเนี่ยต้องสอดคล้องกับหน้าที่ของรัฐ แนวนโยบายแห่งรัฐและยุทธศาสตร์ชาติรวมทั้งต้องชี้แจงแหล่งที่มาของรายได้ที่จะนำมาใช้จ่ายในการดำเนินนโยบาย การกำหนดเช่นนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้คณะรัฐมนตรีจัดทำนโยบายในลักษณะประชานิยมโดยไม่คำนึงถึงที่มาแห่งรายได้ของรัฐที่จะนำมาใช้จ่ายหรือกระทบต่อการดำเนินการตามแนวนโยบายแห่งรัฐที่กำหนดเอาไว้ในรัฐธรรมนูญและยุทธศาสตร์ชาติ ทั้งยังเป็นการบ่งชี้ว่าในการหาเสียงของพรรคการเมืองที่ไม่สอดคล้องกับเงื่อนไขดังกล่าว จะมีผลให้พรรคการเมืองนั้นแม้จะได้รับเสียงข้างมากจนจัดตั้งคณะรัฐมนตรีได้ก็จริง แต่จะไม่สามารถนำนโยบายที่หาเสียงเอาไว้มากำหนดเป็นนโยบายของคณะรัฐมนตรีได้นี่แหละครับ เป็นอย่างนี้นะครับคือเจตนาผักกาดหอมบอกว่าอันนี้ไม่ได้เขียนขึ้นมาเล่นๆนะครับ แต่เพราะว่าประเทศไทยเคยมีรัฐบาลที่มุ่งใช้นโยบายประชานิยมจนก่อปัญหาด้านงบประมาณของรัฐมาแล้ว แล้วยังไปสร้างความขัดแย้งกับประชาชนในวงกว้างอีกต่างหาก นโยบายแจกเงินดิจิทัลเนี่ยจึงเป็นการกลับมาของนโยบายประชานิยมล้วนๆเลยนะครับไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเลยไม่มีเลย เดิมทีเนี่ยนะครับพรรคเพื่อไทยหาเสียงบอกว่าการแจกเงินดิจิทัลหัวละ 10,000 บาทเป็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ใช่นโยบายสงเคราะห์ผู้ยากไร้ แต่ก็อย่างที่รู้กันนั่นแหละครับว่ารัฐบาลเนี่ยปั่นกระแสเศรษฐกิจไทยว่ากำลังวิกฤตกำลังวิกฤตแล้วก็กำลังวิกฤตเพื่ออะไรครับ เพื่อจะได้ให้เข้าเกณฑ์การออกพระราชบัญญัติกู้เงินยังไงล่ะครับแต่มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่ามีเสียงทักท้วงหนาหูเหลือเกินรัฐบาลก็เลยต้องเปลี่ยนที่มาของเงินด้วยการแถลงเมื่อวันที่10เมษายนว่าใช้เงินจากงบประมาณปี67แล้วก็ปี68แล้วก็ยืมจากธกส.รัฐบาลทำผิดรัฐธรรมนูญซ้ำซากนะครับมีหนำซ้ำเนี่ยคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.เองก็ปล่อยผ่านแบบน่ากังขาเช่นเดียวกัน พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยพรรคการเมือง 2567 เนี่ย มีบทบัญญัติบังคับพรรคการเมืองไม่ให้ออกแคมเปญหาเสียงแบบไปตายเอาดาบหน้านะครับ มาตรา 57 บัญญัติเอาไว้ว่าการกำหนดนโยบายของพรรคการเมืองที่ใช้ในการประกาศโฆษณาให้คำนึงถึงความเห็นของสาขาพรรคการเมืองและตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัด นโยบายใดที่ต้องใช้จ่ายเงินการประกาศโฆษณานโยบายนั้นอย่างน้อยต้องมีรายการดังต่อไปนี้ รายการที่1คือวงเงินที่ต้องใช้และที่มาของเงินที่จะใช้ในการดำเนินการ แนวทางที่2คือความคุ้มค่าและประโยชน์ในการดำเนินนโยบาย แนวทางที่3คือผลกระทบและความเสี่ยงในการดำเนินนโยบาย ในกรณีที่พรรคการเมืองไม่ได้จัดทำรายการให้กกต.สั่งให้ดำเนินการให้ครบถ้วนและถูกต้องภายในระยะเวลาที่กำหนด แล้วก็อีกมาตราหนึ่งคือมาตรา 121 นะครับซึ่งบัญญัติเอาไว้ว่าพรรคการเมืองใดไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของกกต.ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 500,000 บาทและปรับอีกวันละ 10,000 บาทตลอดระยะเวลาที่ยังมิได้ปฏิบัติให้ถูกต้อง นี่ถ้าเกิดตาไม่บอดเนี่ยนะครับ กกต.เนี่ย ต้องทักท้วงไปยังพรรคเพื่อไทยแล้วโดยเฉพาะในวงเล็บ1ของมาตรา 57 แต่เพิ่งจะมาบอกเมื่อวันที่ 10 เมษายนนี้เอง การร้องเพื่อให้ยุตินโยบายแจกเงินดิจิตอลคงไม่ร้องเอาเฉพาะกรณีที่รัฐบาลใช้เงินธกส.นะครับแต่จะต้องมีการร้องตั้งแต่การหาเสียงของพรรคเพื่อไทยว่าไม่ได้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญและกฎหมายเลือกตั้ง ในพรรคร่วมรัฐบาลหลายๆคนเก่งกฎหมายนะครับโดยเฉพาะพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคน่าจะอ่านบทบัญญัตินี้แตกแต่เมื่อไปประกาศลงเรือลำเดียวกันแล้วเนี่ย มันจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้หรอกครับถ้าตายก็ต้องตายหมู่นั่นแหละครับ